สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้เป็นห้องเรียน on air นะครับตอนกฎหมายในชีวิตรอบตัวรู้ไว้ทันภัยสังคมนะครับวันนี้เราต้องมารู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินครับใกล้ตัวเรามากๆเลยทรัพย์สินต่างๆที่เรามีนี่จะต้องทำยังไงบ้างนะครับเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วก็ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบตัวหรือในสังคมของเราได้สิ่งที่เราจะต้องดูกันวันนี้ครับ การครอบครองสิ่งของนะครับของเราเรามีอะไรบ้างที่ครอบครองได้บ้างเป็นเจ้าของได้บ้างจะส่งต่อของให้คนอื่นต้องทำยังไงขอยืมใช้แต่ทำได้ไหมนะครับไม่มีแต่ไปขอยืมหรือเอาของไปแลกกับเงิน เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตที่ดีขึ้นได้ทั้งหมดวันนี้เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันเป็นเจ้าของสิ่งของต่างๆรอบตัวนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยเราจะโฟกัสอยู่ที่คำว่าทรัพย์กับทรัพย์สินครับทรัพย์และทรัพย์สินคือคำที่ คนสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่ทรัพย์คือสิ่งของที่มีรูปร่างเน้นว่ามีรูปร่างนะครับทรัพย์สินกว้างกว่านั้นครับมีหรือไม่มีรูปร่างก็ได้ไม่สนใจแต่ต้องเป็นเจ้าของได้ครับสนใจคำนี้ทรัพย์เป็นเจ้าของได้ไหมก็เป็นได้ครับแต่ทรัพย์สินหมายถึงสิ่งที่มีรูปร่างด้วยเช่นคลื่นวิทยุพลังงานเนี่ยเราไม่เห็นรูปร่างมันเลยแต่เรารู้ว่ามันมีและเราเป็นเจ้าของมันได้ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าทรัพย์สินเป็นเจ้าของได้ครับเมื่อเป็นเจ้าของได้ปุ๊บกฎหมายจึงสนใจว่า ในเมื่อเป็นเจ้าของได้ใช้ประโยชน์จากมันได้เนาะและส่งต่อได้ไหมนั่นแหละครับจึงเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันต่อว่า เมื่อเป็นเจ้าของแล้วจัดการยังไงกฎหมายจึงบอกว่าให้จำแนกของออกเป็นอย่างที่หนึ่งครับ สังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับเขาเรียกว่าสังหาแปลว่าทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ อันนี้แปลแบบหยาบๆก่อนเนาะแต่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ move ได้นะครับโทรศัพท์มือถือกระเป๋าแว่นตา รองเท้าลักษณะนี้คือมันเคลื่อนที่ได้หรือน่าจะเคลื่อนที่ได้ปกติอาจจะไม่ได้เคลื่อนที่แต่ก็เคลื่อนที่ได้นะครับ ก็วันนี้เราจะคุยเนี่ยเรื่องของการเงินนะครับที่เราต้องสำคัญมากๆเลยคือทรัพย์สินที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังหาและอสังหาน่าจะเคยเห็นได้เคยได้ยินบ้างเนาะมีคนประกาศอสังหาริมทรัพย์แต่เดี๋ยวขอดูที่สังหาริมทรัพย์ก่อนสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ครับโฟกัสที่การเคลื่อนที่ได้เช่นปากกาแว่นตานาฬิกาหมวกรองเท้า ใกล้ตัวทุกสิ่งอย่างของเราครับที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้หรือมันน่าจะเคลื่อนที่ได้และสัตว์นี้เราถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ไว้ก่อนนะครับในส่วนที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้มันอาจจะติดกับที่ดินเป็นส่วนหนึ่งที่มันโอ้โหขยับไม่ได้แน่ๆเลยต้นมะม่วงต้นไม้บ้านอย่างเงี้ยครับแล้วถือว่าเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้เราเรียกมันว่าอสังหาริมทรัพย์ นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยเราแบ่งไว้ทำไมล่ะแบ่งไว้เพื่อรู้ว่าเวลาจะทำธุรกรรมต่างๆกับมันเนี่ยมันไม่เหมือนกันอันไหนทำง่ายกว่าอันแรกครับไอ้ตัวแรกเนี่ยครับที่เราเรียกว่าสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันทำง่ายกว่าเพราะมันเคลื่อนที่ได้มัน move ได้เพราะฉะนั้นจะไปตั้งจดทะเบียนไปนั่งเซ็นสัญญาอะไรมากไหมอาจจะไม่มากเท่าอสังหา อสังหาคือมันปักหลักติดชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนว่าเป็นของใครไม่ไปโกงกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆรอบตัวนี้มันซับซ้อนครับและมีคำหนึ่งครับเมื่อกี้อสังหาสังหาอันนี้ครับสังหาแบบพิเศษสังหาพิเศษแปลว่าปกติมันไม่เคลื่อนที่ปกติมันอยู่กับที่ครับถ้าจะเคลื่อนที่มันต้องแจ้งเจ้าที่ก่อนอะไรบ้างล่ะเรือขนาดใหญ่ครับการเคลื่อนที่มันเนี่ย มันจะทำให้คนต่างๆเนี่ยโอ้โหมันมาอะไรเนี่ยมันจะไปไหนยังไงต้องแจ้งก่อนครับเช่นเรือลำนี้จะเดินทางจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนู้นต้องแจ้งครับเพื่อให้รู้ต้นทางและปลายทางถ้าเกิดเหตุอะไรปุ๊บจะได้รู้นะครับว่าต้องดูแลกันยังไงต่อแพ นะครับเคยไปล่องแพไปนอนแพนั่นแหละครับแพต้องมีการล่องตามแม่น้ำมันจะมีการเคลื่อนที่ตามพื้นที่ต่างๆต้องรู้ว่าจะมีการเดินทางจากแพจังหวัดนี้ไปที่จังหวัดนั้นต้องรู้ครับสัตว์พาหนะนะครับม้าช้างจะเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับอากาศยานคือเครื่องบินเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เมื่อกี้ครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือสังหาริมทรัพย์พิเศษเป็นเจ้าของได้ปกติไม่ค่อยเคลื่อนแต่ถ้าเคลื่อนต้องแจ้งนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือของเราอยู่นะมันไปนั่นไปนี่คนอื่นมาเคลมบอกว่าเป็นของเขาไม่ได้ในเมื่อเราสามารถรู้ได้ว่าเรามีทรัพย์สินแล้วทั้งสังหาอสังหาสังหาพิเศษเรามี เป็นของเราแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนเจ้าของได้ไหมได้ครับเราสามารถเป็นเจ้าของได้เราเป็นเจ้าของคือเราไปซื้อถ้าเราจะเป็นเจ้าของเองเนาะเราไปซื้อโดยการทำสัญญาไปทำนิติกรรมอะไรบางอย่างขอซื้อขอให้เป็นของเราแต่ถ้าเกิดเราบอกไม่เอาละเราจะให้คนอื่นก็ไปขายครับก็ขายให้เขาโดยการกระทำทุกสิ่งอย่างที่เมื่อกี้เราพูดมาเนี่ยเราเรียกว่าการกระทำนิติกรรมครับโดยนิติกรรมเนี่ยจะถือว่าตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไปนะครับเป็นการกระทำที่เกิดมีการกระทำที่มุ่งให้เกิดผลผูกพันทางกฎหมายเราจะขายของให้คนนั้นมาเซ็นสัญญากับเราผูกสัมพันธ์กันเราเป็นผู้ขายเธอเป็นผู้ซื้อเห็นนะผูกสัมพันธ์กันแล้วคนนั้นต้องจ่ายเงินเราเราต้องเอาของให้เขาผูกพันกันต้องจัดการให้ได้ตามที่เราตกลงกันไว้นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเจ้าของไม่ใช่อยู่ดีจะเปลี่ยนเลยเฉยๆก็ได้มันต้องมีกระบวนการหน่อยแต่เฮ้ย แต่บางอย่างต้องเปลี่ยนจริงเหรอ แม่ค้าทอดปลาเราไปซื้อปลาต้องมานั่งเซ็นอะไรกันจริงเหรอไม่ต้องโดยส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้เราเริ่มต้นกันว่าสังหาอสังหาที่เมื่อกี้ครูเริ่มให้พวกเราได้คิดก่อนก็คือถ้าสังหาโดยส่วนใหญ่เราไม่ต้องไปทำสัญญาอะไรหรอกเพราะมันเป็นของที่เคลื่อนที่ง่ายมัน move ง่ายมันเปลี่ยนเจ้าของง่ายไม่ต้องไปเซ็นสัญญาไม่ต้องทำอะไรมากเพราะว่ามันง่ายในการที่จะเปลี่ยนถ้าไปเซ็นสัญญามันเสียเวลาแต่ของที่มีมูลค่ามากหรือเป็นของที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ไอ้พวกอย่างนี้ครับเขาจะกำหนดไว้ว่าต้องทำเป็นนิติกรรมต้องมีการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาเอาไว้เพื่อที่เวลาเกิดข้อขัดแย้งเห็นไม่ตรงกันพูดไม่ตรงกันเอากระดาษมาเอาเจ้าหน้าที่มายืนยันซิว่าของนี้เป็นของใคร นะครับ การกู้ยืมเงินครับการกู้เงินขอกู้เงินเพื่อนขอกู้เงินข้างบ้านก็เขาบอกว่าความจริงต้องทำไหมเขาบอกว่าถ้าปกติเนี่ย กู้5บาท10บาท100ยืมไม่ต้องมาทำหรอกแต่ถ้าตั้งแต่ 2,000 บาทเป็นต้นไปครับตั้งแต่ 2,000 บาทเป็นต้นไปจำเป็นต้องทำเป็นหนังสือว่าขอกู้ อ้าวแล้วถ้าไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้ครับแต่เวลาที่มานั่งบอกว่าเอ้ยเขายืมเงินฉันไปไหนหลักฐานไม่มีครับไม่มีตอนฟ้องคดีนี่ยากมากที่จะชนะเพราะฉะนั้นกฎหมายจึงบอกว่าการกู้ยืมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปแนะนำให้ทำเป็นหนังสือเอาไว้ว่ามีผู้กู้มีผู้ให้กู้นะครับ เพื่อเวลาเถียงกัน ศาลเอาไปเลยมีหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดนี่ก็คือเพื่อให้เรารู้เท่าทันและไม่ถูกหลอกบางคนบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกยืมเงินกันนิดเดียวเองเพื่อนกัน ขอยืมสัก 20,000 แล้วกัน เราก็ไปให้เขายืมพอตอนมีเวลาที่เขามีปัญหาจริงเขาไม่มีเงินคืนเราเขาบอกอ๋อไม่มีหลักฐานอยู่ไหนเสร็จเลยกฎหมายบอกว่าต้องมีหลักฐานโดยกำหนดไว้ว่า 2,000 บาทขึ้นไปควรจะทำและต้องทำเพื่อให้บังคับคดีไม่งั้นกฎหมายบอกว่าฉันไม่แม่งเสียเวลา รับคดีเธอเพราะไม่มีหลักฐานยืนยันเสียเวลาเปล่าๆการซื้อขายครับ เป็นการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์รูปแบบที่1ครับโดยการซื้อขายนั้นจะเป็นการเปลี่ยนที่ ชำระเงินปุ๊บเป็นของเราทันทีในกรณีของสังหาริมทรัพย์ ขอซื้อหมวกขอซื้อกระเป๋า ง่ายมากเดินไปเจอตลาดนัดจ่ายเงินเอาของมานั่นแหละครับเปลี่ยนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ซื้อเสร็จสมมุติตอนที่เราจ่ายเงินปุ๊บเขาส่งของมาให้เราส่งกระเป๋ามาให้เราเราทำหล่นครับกระเป๋าหล่นพื้นปุ๊บ เอากระเป๋าเลอะหมดแล้วขอเปลี่ยนใบได้ไหม ความจริงแล้วตามกฎหมายนะครับบอกว่ากรรมสิทธิ์ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเมื่อได้มีการชำระเงินและแลกของกันเพราะฉะนั้นของนั้นเราไปขอเปลี่ยนร้านค้าไม่ได้แล้วนะครับต้องรับสภาพยกเว้นในร้านค้าใจดีเอ้ยเปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไร ซื้อใจลูกค้าก็ว่านไปการซื้อขายนะครับถือว่าการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ทันทีเมื่อชำระเงินแต่ถ้าเป็นอสังหาหรือสังหาพิเศษเคสนี้ไม่เหมือนกันนะครับเคสนี้จะเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ต่อเมื่อไปจดทะเบียนกับเจ้าพนักงานครับ จะขายบ้าน มีคนหนึ่งขายอีกคนหนึ่งซื้อต้องไปจดทะเบียนบ้านเลขที่นี้จะเป็นของคนนี้และไปขายบ้านให้เจ้าหน้าที่จะเขียนเปลี่ยนชื่อเจ้าบ้านครับเปลี่ยนว่าเป็นของคนนี้นะ ลักษณะนี้ต้องไปจดทะเบียนครับไม่ใช่อยู่ดีจะซื้อขายกันเองได้กฎหมายไม่รับรองนะครับถ้ามีใครบอกว่าเอ้ยจะซื้อบ้านเนี่ยมาเลยเดี๋ยวไปที่บ้านเลยแล้วขายเลยจ่ายเลยจ่ายเงินเลย ไม่เชื่อนะครับเชื่อไม่ได้ ถ้าจะสมบูรณ์ไปที่ เจ้าหน้าที่ครับไปที่อำเภอไปที่เขตครับเพื่อจดทะเบียนขอเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ต้องเปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนไม่ได้ บางทีเราไม่รู้เท่าทันเขาเขามาหลอกเราได้การซื้อขายผ่อนส่งครับการซื้อขายผ่อนส่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นลักษณะรูปแบบหนึ่งการซื้อขายผ่อนส่งซื้อผ่อนนั่นแหละครับซื้อผ่อนเช่นซื้อโทรศัพท์มือถือ นะครับซื้อตู้เย็นซื้อ เครื่องซักผ้าลักษณะเนี้ยเป็นการจ่ายเงินบอกว่าจะค่อยๆผ่อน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 จนครบมูลค่าสินค้าซื้อของ 10,000 บาทจ่ายเดือนละ 2,000 บาท 2,000 บาท 2,000 บาทไปเรื่อยจนครบ 5 เดือนก็ของนั้นก็เป็นของเราแต่ความจริงมันเป็นของเราตั้งแต่วันแรกครับเมื่อเราจ่ายงวดที่ 1ถือว่าเป็นของเราเรียบร้อยแล้วเรามีหน้าที่รับผิดชอบของนั้นถ้าเราทำเสียหายไปขอเรียกร้องเปลี่ยนจากเขาไม่ได้เรารับผิดชอบเองครับการซื้อขายผ่อนส่งเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อได้ชำระเงินงวดที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วเป็นของเราครับการขอยืมใช้ขอยืมใช้แสดงว่ามันไม่ใช่ของเราดิการเมื่อกี้คือการซื้อคือของเป็นของเราแล้วการยืมใช้แสดงว่าไม่ใช่ของเราแต่เราเอามาใช้ชั่วคราวครับอันที่หนึ่งคือการเช่าทรัพย์ เช่าทรัพย์ เช่าทรัพย์สินนะเช่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับขอเช่าโดยยืมเอามาใช้จ่ายเงินตอบแทนเช่ารถครับไปเที่ยวต่างจังหวัดขี้เกียจขับรถไปนั่งเครื่องบินไปไปเช่ารถเขา ลักษณะนี้ครับเช่าทรัพย์ยืมเขาใช้จ่ายเงินตอบแทนของไม่ใช่ของเราต้องเอาไปคืนเขาเสียหายชดใช้ตามที่เขาตกลงเขาเขียนไปดูนะครับเขาจะเขียนข้อตกลงไว้ต้องอ่านข้อสัญญาให้ดีนะ การเช่าทรัพย์ได้ก็ตามแต่ต้องอ่านตามข้อสัญญาให้ดีว่าเขาเขียนความรับผิดชอบต่อทรัพย์ที่ถูกเสียหายไว้อย่างไรบ้างเช่นเราเอารถไปใช้ เราเช่ารถไปนะครับไปขับถ้าชนแล้วบอกเอ้ยความจริงเนี่ยชนเนี่ยไปอู่ที่รู้จักเนี่ยเขาคิดแค่ 2,000 เอง แต่ว่า ทำไมเธอคิดตั้ง 10,000 เนี่ย ไม่รู้นะครับต้องอ่านข้อสัญญาตอนเช่าให้ดีว่าเขาเขียนว่าอย่างไรถ้าเขาเขียนว่าทำทรัพย์ให้เสียหายต้องชำระเท่านั้นเท่านี้เราก็ต้องชำระตามนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้คือสิ่งที่คนหลายคนไม่ได้สนใจและไม่ได้อ่านเอาไว้ก่อนจะเช่าทรัพย์สินให้อ่านให้ดีก่อนจะเซ็นสัญญาใดก็ตามแต่เพราะเมื่อเสียหายปุ๊บต้องชดใช้ตามที่เขาตกลงไว้เพราะเรายืมเขามันไม่ใช่ของเราต้องทำตามที่เจ้าของเขาเรียกร้อง การเช่าสังหาริมทรัพย์จ่ายเงินตอบแทนโดยที่ไม่ต้องทำเป็นหนังสือก็ได้เมื่อกี้เหมือนที่ยกตัวอย่างเนาะเป็นสังหาริมทรัพย์ก็คือ รถคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยไม่ต้องก็ได้ครับหรือจะทำก็ได้กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องแต่ถ้าอยากทำเพื่อความปลอดภัยเพราะมันมีมูลค่าสูงมันมีมูลค่ามากก็ทำก็ได้แล้วแต่นะครับเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับต่างจากสังหานิดนึงครับตรงที่ว่าไอเนี่ยจะต้องจ่ายเงินตอบแทนมากกว่า3ปีต้องทำเป็นหนังสือครับย้ำเนาะถ้าเช่า ห้องไปเช่าห้องเช่าหอเช่าตึกอะไรก็ตามแต่มากกว่า3ปีต้องทำเป็นหนังสือเช่าปีเดียวต้องทำไหมความจริงไม่ต้องทำครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อความปลอดภัยครับโดยส่วนใหญ่ก็ผู้ให้เช่าก็จะบอกว่าต้องเซ็นนะต้องเซ็นนะเพื่อความปลอดภัยว่าจะไม่เบี้ยวนะครับก็ได้ไหมก็ได้ครับก็ต้องทำตามอ่ะเพราะเราไปยืมเขาใช้เขาบอกอะไรเราก็ต้องทำถ้าเราไม่เซ็นเขาก็ไม่ให้เราอ่ะเพราะงั้นก็ต้องทำตามนั้นแต่3ปีขึ้นไปกฎหมายบอกว่าต้องทำหนังสือไม่งั้นไม่ได้ต้องทำไม่งั้นฟ้องร้องไม่ได้เพราะมันอาจจะมีปัญหามันระยะยาวแล้วอาจจะลืมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยตอนนี้ที่ดินมันไม่ดี ราคามันถูกเฮ้ยสักปีหน้ารถไฟฟ้ามาที่ดินเกิดราคาสูงขึ้นอยากขึ้นค่าเช่า นั่นแหละปัญหามาแล้วตอนแรกเก็บเขาเดือนละ 2,000 บาทรถไฟฟ้ามาเก็บเดือนละ 10,000 บาทอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีหนังสือยืนยันอย่างเงี้ยอยู่ดีจะมามั่วซั่วอย่างเงี้ย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในสัญญานั้นเขาบอกว่าห้ามเกิน30ปีครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบหรือได้เปรียบจนเกินไปบางครั้งเช่าระยะยาวเช่า60ปี99ปีเช่านานมาก เกิดปัญหาขึ้นครับเพราะตอนแรกที่ดินมีมูลค่าเวลาผ่านไปไม่มีมูลค่าแล้วตอนแรกมีมูลค่าเก็บเงินเดือนละหมื่นวันหนึ่งเกิดไม่มีค่าแล้ว ผมไม่มีใครอยากได้อะเก็บเดือนละหมื่นก็ไม่คุ้มคนจ่ายก็ไม่อยากจ่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรือตอนแรกเช่าที่ดิน เดือนละ1,000 บาทตอนนี้กลายเป็น ใจกลางเมืองที่ดินราคา100,000 บาทแล้วโอ้โหจะขอเก็บเพิ่มอย่างเงี้ยครับ ก็จะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าได้แค่30ปีถ้าเช่าเกินกฎหมายใช้บังคับเพียงแค่30ปีครับเกินจากนั้นกฎหมายไม่สนใจถือว่าไม่เอาต้องเอาแค่30ปีเท่านั้น นะครับการเช่าซื้อครับ เมื่อกี้คือการเช่าทรัพย์สินเนาะอันนี้การเช่าซื้อเป็นยังไงล่ะการเช่าซื้อเป็นการเช่าครับจ่ายเงินเช่าของบางสิ่งบางอย่างแต่ตกลงกันว่าถ้าฉันจ่ายเงินเช่าจนครบสัญญาครับเน้นคำนี้ต้องครบสัญญาฉันจะได้ของนั้นเป็นกรรมสิทธิ์จ่ายเงิน สมมุติของราคา 10,000 บาทฉันจะขอเช่าเนี่ย 10,000 บาทเนี่ยฉันจะเข้าเช่าเดือนละ 1,000 1,000 1,000 1,000 ไปเรื่อยๆจนครบ10 เดือนครบเมื่อไหร่ของนั้นเปลี่ยนกรรมสิทธิ์เป็นของฉันทันทีนะ นี่เรียกว่าการเช่าเพื่อจะซื้อ ใช้ในกรณีที่เราอาจจะยังไม่มีเงินมากแต่เราพอจะผ่อนได้ก็ผ่อนไปเรื่อยๆเพราะเราไม่อยากรับผิดชอบในตัวมันแต่ถ้าเราจ่ายไหวก็จ่ายไปเรื่อยๆลักษณะนี้ครับมีข้อกำหนดนิดเดียวครับห้ามผิดชำระเกิน2งวดติดต่อกัน ผิดเกิน2งวดติดต่อกันปุ๊บถือว่าสัญญานั้นจบสิ้นทันทีครับเป็นยังไงล่ะ จ่ายเงินงวดที่1งวดที่2เว้นไปงวดที่3จ่ายใหม่ งวดที่4เว้นไป งวดที่5จ่ายใหม่ลักษณะนี้นะครับ1จ่าย2เว้น3จ่าย4เว้น อันนี้2งวดครับแต่ไม่ต่อกัน5กลับมาจ่ายอย่างเงี้ยถือว่าสัญญายังไม่จบแต่ถ้าเกิดสัญญารอบที่6ไม่จ่าย7ไม่จ่ายอย่างเนี้ยครับ2งวดต่อกันเมื่อไหร่ถือว่าการเช่าซื้อจบทันทีเอามาบังคับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากทำสัญญาเช่าซื้อต้องดูให้ดีเนาะต้องสามารถจ่ายเงินตามสัญญาได้ตามที่ไหวไม่งั้นจะเสียประโยชน์ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเอาของของเราเนี่ยไปวางเอาไว้ กับใครสักคนหนึ่งเพื่อจะได้เงินกลับคืนมาใช้คำว่าวางของแลกเงินแล้วกันเช่นจะซื้อจะขายครับจะซื้อจะขาย บอกว่าเอ้ยอยากซื้อรถคันนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์เนี่ย ฉันขอทำสัญญาก่อนได้ไหม ว่าเธอจะขายฉันนะ ได้ครับเช่นขับรถไปเจอรถเก่าๆข้างทางเอ้ยสวยจังเลยอยากซื้อ ทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ก่อนครับ เพื่อป้องกันว่าอ๋อเผื่อมีคนมาบอกว่าตอนที่เราตกลงกับเจ้าของมาแล้วเจ้าของบอกว่าให้ราคา 10,000 บาทสักปั๊บหนึ่งมีคนมาข้างหลังบอกเอ้ยแต่ว่าเรายังไม่มาไงเราไปกดตังค์อยู่มีคนเดินมาต่อจากเราเขาบอกว่าขอซื้อมาได้ไหมเขาให้ราคา 20,000 เลยเจ้าของบอกโอ้โหรีบดีใจรีบขายให้คนที่2ทันทีเลย เรากลับมาปุ๊บเอ้าทำไมขายให้เขาล่ะถ้าเรามีสัญญาจะซื้อจะขาย เราสามารถบอกได้ว่า เราคือคนที่มีสิทธิ์ที่จะซื้อคนแรกไม่ใช่คนหลังนะเพราะเราได้ตกลงกันไว้ก่อนแล้วส่วนเธอเนี่ยไปตกลงที่หลังกันเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาจะซื้อจะขายก็เป็นเหมือนหลักประกันอย่างหนึ่งครับว่าเราจะได้สิทธิ์บางสิ่งบางอย่างก่อน นะครับแต่เราก็ค่อยทำสัญญาทีหลังแต่จะมีระยะเวลากำหนดชัดเช่นจะต้องทำสัญญาจะซื้อขายไว้และจะต้องเกิดการซื้อขายหลังจากทำสัญญาตัวนี้30วันอาจจะมีระยะเวลากำหนดเอาไว้ไม่ให้นานเกินไปเช่นเธอมาบอกฉันว่าจะซื้อรถแล้วเธอก็หายไปเลยไม่มาเลยปีหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ต้องบอกระยะเวลาชัดเจนในตัวสัญญาจะต้องเขียนไว้ว่ากี่วันหรือระยะเวลาเท่าไหร่ต้องระบุไว้จำนำครับ การจำนำเป็นการให้ยืมเงินโดยการเอาสังหาริมทรัพย์ไปวางเอาไว้ครับเอาสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้นาฬิกามีค่าเนาะโทรศัพท์ของมีค่าเอาไปค้ำประกันไว้แล้วได้เงินกลับมาบางครั้งก็จะไปที่โรงรับจำนำนะครับก็ไปครับเอาของไปวางเขาให้เงินกลับมาอาจจะไม่ได้ถึงกับมูลค่าของของชิ้นนั้นเช่นโทรศัพท์ 20,000 ร้านจำนำบอกว่าฉันให้เธอ 15,000 ฉันให้เธอ 10,000 ทำไมให้น้อยจังเลยล่ะเพราะของแต่ละอย่างโดยเฉพาะสังหาริมทรัพย์มันมีการเสื่อมราคาได้ โทรศัพท์มือถือผ่านไปสักปีหนึ่งครับที่เราซื้อมา 20,000 อาจจะเหลือไม่ถึงและราคาที่เขาขายกันอาจจะลดลงไปก็ได้เพราะฉะนั้นร้านที่รับจำนำอาจจะให้ราคาเราไม่ถึงเพื่อค้ำประกันว่าเราต้องมาไถ่คืนนะ ถ้าเราไม่ไถ่คืนเขาจะยึดของเราไปขายทอดตลาด นั่นคือสังหาริมทรัพย์ ทอง เพชร อันนี้เป็นสังหาริมทรัพย์หมดเลยมันเคลื่อนที่ได้ครับแต่ในกรณีที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์อันนี้จะเป็นเคสของการจำนองครับจำนองเอาที่ดินเอาบ้านเอาโฉนดไปค้ำประกันแล้วเอาเงินตอบแทนกลับมา ทั้งหมดก็คือต้องไถ่คืนนั่นแหละ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย พวกอย่างนี้ก็จะต้องมีการตีราคาเนาะเขาจะต้องไม่เห็นของไงเช่นบอกว่าเอาโฉนดที่ดินเอาบ้านเนี้ยไปจำนองเงี้ย ก็ไม่มีใครเห็นของบ้านเป็นยังไงเก่าไหมโฉนดอยู่ที่ไหนลึกไหมเข้าซอยไหมก็ต้องมีคนไปดูเพื่อที่จะตีราคาและให้เงินเรายืมมาซึ่งโดยส่วนใหญ่มันมูลค่าก็สูงนะเนาะคนที่จะรับจำนองมักก็จะเป็นธนาคารนะครับที่เป็นคนรับจำนองส่วนโรงรับจำนำเล็กๆก็ไม่น่าจะรับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เงินเยอะนะครับ ทั้งหมดนี้ให้แลกเงินเพื่อจะเอาคืนนะไม่ใช่ให้แล้วแบบปล่อยทิ้งเลยนะโดยส่วนใหญ่การทำสองอย่างนี้ก็ควรจะต้องไปไถ่คืนนะครับไม่ควรทิ้งเพราะว่าถ้าทิ้งไปบางทีมันอาจจะเสียประโยชน์ได้นะครับ อีกนิดนึงครับการผิดสัญญาจำนำและจำนองจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้เงินมา 10,000 ก็ยังดีแหละดีกว่าไม่ได้เลย เอาได้ไหม ได้ครับมีคนบางคนคิดอย่างนี้ครับ จำนองไม่เอาละบ้านหลังนี้ไม่สามารถผ่อนต่อไหวละเอาบ้านไปจำนองเอาไว้แล้วก็ไม่อยากเอาละ ใจจะปล่อยต่อ ลักษณะนี้ครับผู้ที่รับจำนำและรับจำนองไม่ใช่อยู่ดีจะเอาของไป ตีมูลค่าขายได้เองเลยจะต้องไปทำการขายทอดตลาดต้องมีการเปิดประมูลให้โปร่งใสชัดเจนว่าของชิ้นนั้นมันได้ราคาเท่าไหร่ นะครับถ้ามันได้ราคา มากกว่าที่เราให้เงินเขาไปเราก็ต้องเอาเงินไปคืนเขานะครับไม่ใช่แบบเอ้ยงุบงิบแต่ก็ไม่แน่บางคนก็อาจจะไม่บอกเพราะว่าบางครั้งเจ้าของที่เอาของไปจำนำจำนองไม่ได้สนใจในสิ่งของเหล่านี้แล้วก็คือปล่อยเลยตามเลยไปอ่ะนะครับเพราะงั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากๆหลายคนอาจจะบอกเฮ้ย อาจารย์มันจริงอย่างนั้นจริงๆหรอมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงๆหรอมันใกล้ตัวเรามากเลยเพราะบางครั้ง เราอาจจะต้องใช้ของบางอย่างเพื่อจำนอง หรือเพื่อจำนำเช่นจะซื้อบ้านนะครับที่ราคาสูงมากๆเลยอาจจะต้องจำนองเอาไว้เพื่อเอาเงินมาใช้ในกรณีฉุกเฉินบางอย่างนะครับทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะคุยนะครับก็คือการขายฝากการขายฝากก็เป็นรูปแบบของการทำนิติกรรมรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยเพื่อจะได้เงินด่วนๆเลยง่ายกว่าการจำนำจำนองแต่ว่าก็น่ากลัวนิดนึงตรงที่ว่าการขายฝากเป็นการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ครับขายเป็นการขายขึ้นต้นด้วยการขายแสดงว่าเปลี่ยนเจ้าของ คนขาย ขายคนซื้อซื้อแสดงว่าสมมติครูขายที่ดินครูขายฝากที่ดินนะครับจาก A ไปให้ B A เอาที่ดินขายให้ B เพราะฉะนั้นที่ดินเป็นของใครที่ดินจะกลายเป็นของ B ทันทีเพราะเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ ทันเนาะแต่ สามารถไถ่คืนได้ A สามารถไถ่คืน B ได้ในเวลาที่กำหนดครับเช่น A บอกว่าฉันเอาที่ดินไปขายเธอนะ เนี่ยเธอให้เงินฉันหน่อยสิตีเงินเท่าไหร่ B บอกว่าฉันให้เงินที่ดินเธอเนี่ย100,000 บาทโอเคไหม A บอกโอเคฉันรับเงิน 100,000 ไปเพราะฉะนั้นตกลงกันไว้ว่าจะต้องไถ่คืนภายในระยะเวลา2ปีสมมุติ ตกลงกันไว้เช่นนั้นเมื่อครบระยะเวลาแล้ว A มีหน้าที่ไปไถ่คืนที่ดินเอาเงิน 100,000 บาทไปให้ B ซะ B ก็จะคืนที่ดินให้เพราะแค่ฝากแต่ถ้า A บอกไม่เอาฉันไม่ไถ่ B ยึดที่ดินทันทีนะครับ B ยึดที่ดินเป็นของ B ทันทีเลย ลักษณะแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังและดูให้ดีโดยเขามีระยะเวลาในการไถ่ถอนครับตามปกติถ้าเป็นของที่เป็นสังหาริมทรัพย์ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ผู้ มีค่าต่างๆทองอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าเป็นสังหาเนี่ยเขากำหนดระยะเวลาไว้ที่3ปีครับตอนที่เกิดเป็นพวกที่ดินที่เป็นอสังหานะครับอสังหาเขาบอกกำหนดระยะเวลาการไถ่คืนเอาไว้ที่10ปีต้องไม่เกินห้ามเกินจากนี้ต้องไถ่คืนให้เรียบร้อยถ้าเกิดไม่ไถ่คืน ตกเป็นของผู้ที่เราขายฝากและเอาคืนไม่ได้แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับก็เนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมดก็จบลงแล้วเนาะในเรื่องของกฎหมายก็ใครสนใจอะไรก็ไปทบทวนย้อนดูได้ครั้งหน้าสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในเรื่องของการเมืองกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงห้องเรียนออนแอร์สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะครับสวัสดีครับ